สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง แม่พาซิ่ง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะเก้าโมงแล้วเสียหายแล้วเราตื่นสายซะได้ แม่ก็ไม่มาปลุกเลยเนาะ ปล่อยให้เราตื่นสายไปได้แม่เนาะแม่เนาะ โอ้ยโดนครูทำโทษอีกแน่เลย ไม่เอาสิฉันจะโดนครูทำโทษอย่างนี้ไหมได้ ชุดนักเรียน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 อยู่ไหน อย่าอย่าชุดนักเรียน อยู่ไหนเนี่ยชุดนักเรียน นี่ไง โอ้ย แม่ สายแล้วทำไมไม่ยอมมาปลุกหนู เอาเร็วๆรีบกินรีบกินสายมากแล้วเนี่ยค่ะค่ะค่ะไปซื้อราเมงร้านไหนเนี่ยร้านที่เปิดใหม่หรือไง อร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากเอาเร็วๆรีบกินรีบกินสายละเดี๋ยวครูก็ทำโทษอีกค่ะค่ะ โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่ไปไหนแล้วล่ะอ้าย แม่มาเร็วๆรีบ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 เลย จับเกาะเอวแม่ดีๆค่ะแม่โรงเรียนหนูอยู่ใกล้ๆเองนะคะ รู้แล้วเดี๋ยวมีเดี๋ยวแม่พาซิ่งจะได้ไปโรงเรียนเร็วๆไง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทางค่อยทางนี้ อุ้ยตายแล้วแม่ขับเตลิดช่างเถอะออกมาก็ได้แม่ขับรถเร็วอยู่ แม่ระวังด้วยสิหนูกลัว แอะ บอกแล้วให้แม่ขับรถช้าๆสรุป ก็ไม่ถึงโรงเรียนเออ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สรุปก็ล่วงตามสภาพที่เห็นแล้วครับ